กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนเด้อบ่ว่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะหรือว่า FC ใจดีเด้อ มื้อนี้กับพ่อกับช่องแม่ต้าคือเก่าเนาะพี่น้อง อันแม่ต้าก็สิไปทางอันบ้านโนนสูงอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็สิเลยไป อันโมสังฆทานเถาะอันสูตรถอดเฮือนอันแม่น้องดำพี่น้อง แล้วก็มีอันได้ยาสูบพี่น้องยาใส่ข้าวหมากไปให้อันเฒ่าแม่บ้านโนนสูงพี่น้องมื้อนี้
ว่าบ่มีบ่
แล้วก็ ข้างหน้านี่หมักพริกพี่น้อง หมักพริก แม่ต้าสิไปขายบักพริกได้พี่น้องมื้อนี้นะ หมักพริกหมักพริก ทงละ20 บาทพี่น้องเอ้ยทงละ5,000 กีบก็ได้ เงินกีบก็5,000พี่น้องเงินบาท20 บาท กำลังว่าสิไปหลอกขายหมักพริกพี่น้องไปสู่แม่น้องเทนไปขาย พอได้เงินซื้อบัตรเติมเงินพี่น้องเอ้ย ไปจักแนวหาแล้ว เก็บบักพริกมื้อเช้านี่พี่น้อง ยังบ่ทันเป็นหลายหมักพริกอะ หากไปหลอกขายนำพอได้ใช้พอได้ซื้อบัตรเติมเงิน
มันใครหมูมี
อันนี้ย่าสิไปฝากเฒ่าแม่บ้านโนนสูงน่ะแนวเพิ่นมักพี่น้อง เพิ่นขาดบ่ได้แล้วเคี่ยวหมากต้องใส่ยาเพิ่นว่า
ขาย
ไปพี่น้องไปนำกันเด้อทางบ้านโนนสูงเด้อ ไปนำกันพี่น้องไปนำกัน แม่ต้าก็สิไปหลอกขายบักพริกแน่ก็สิไปโม อันสังฆทานอยู่ทางเฮือนแม่น้องดำแน่พี่น้อง หากสิไปแวะบ้านโนนสูงซะก่อนเอายาไปฝากเฒ่าแม่ก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าว
อ่อมหอย
อ่อมหอยพี่น้อง อ่ะเฒ่าแม่ไปใส่แหละ
ทำไมเอ้ย มาเบิ่งยาเมาเด้อ
โอ้ย แม่น้องมินคืองามแท้เด้มื้อนี้เด้
พี่น้อง
<laughs> เพิ่นกำลังเกียมสิไป
มีงาน
มีงาน อ่ะ พู้นแหละทางเฮือนแม่น้องดำ
มีงาน แต่ผู้ว่างานเนี่ยถามเบิ่งในคลิปพระเจ้า
อันนี้ก็สิไปใส่งานนะพี่น้องจักเพิ่นสิใส่หยังแหละนี่นะ
หรือว่าเพิ่นเก็บบัตรชวนหรือว่าจะไรพันนี่นะ
ปาดโต งามอหลีงามอหลีต่างสาย ต่างสายพี่น้อง แม่น้องเทนเพิ่นกินอ่อมหอย
มันน้อยยังมันหลุดกับพ่อ
มาไปหามึงละ
ไปพี่น้องไปเบิ่งทางในเฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดหยังเด้
จ้าไปเบิ่งโลด
แม่ใหญ่บ่ให้ไปเลยแม่ใหญ่บ่ให้ไป
เอาไปก่อนได้สิไปนำหลัง
ไปนำหลังเจดำ
น้ำมันอยากไปน้ำแบบ
ฮะไผสิขี่น้ำ
ต่อเลย
เจดำใส่
น้ำมันอยากไปน้ำ
เออก็ได้
น้ำมันอยากไปนะอีติ๊
ขี่น้ำก็ได้
โตมันมา
มกยังยาย
มกกระปอมพี่น้อง
เออ เอาของผัก
ปาดโธ่
ยาเมา
ยาเมาของหมักพี่น้องเอ้ย
ของหมัก
จะแม่นหมักแห้งหมักหลายอันนี้นะ
ของหมักเฒ่าแม่พี่น้อง
หมัก
ยาใส่ข้าวหมาก
ยาใส่ข้าวหมาก มกกระปอม
อืม
กระปอมเขายิงมาวานนี่
อืม
ไปน้องชิโน่บ่เดียวนี่
อันสิเลยไปพุ่นแหล้ว หมกกะปอมพี่น้องเพิ่นกำลังเกียม
หมกกะปอมหมกกะปอม
อย่าเอามันไปน้ำได้เพียง
หมกกะปอมบ้านเฮาพี่น้อง
แต่มันบ่อันนั้นละมึงอยู่
ยี่บ่
ก็
เอาไว้น้ำป้ามันอย่าเอามันไปน้ำไหน
แต่มันบ่อยู่แล้วมึงมาไอ้ไปมึงไปก่อน
อ้ายเพิ่นสิไปทางใดเนาะน่ะ
จ้า
แล้วเพิ่นสิออกทางน้องซิโน
แต่กูสิไปตื่นมาค่ำ
ถ้าแม่หมกกะปอมพี่น้องเอ้ยไปกินตอนเพล
ค่ำมานะว่ากินตอนนี้แล้ว
บ่
กินข้าวเช้า
ป๊าดยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่
ย่างฮะแต่ลูกจะนอน
เออถ้าแม่เพิ่นสิไว้เพิ่นสิกินตอนเช้าเลยเพิ่นว่าบ่ได้ไว้เพลได้เพิ่นว่า
ว่ากินง่าย
อืม
มกแล้วก็สิกินโลด
อืม
ตั้งจุกคนจะไปจะนอนกับใครออกมากิน มันบ่ได้ยากได้หมกกะปอมเนาะ
อืมเมื่อแล้วก็ป้านะใช้อันยาเมาน่ะมาอันให้แน่ว่ะ สิไปผากเขาแม่แน่ว่ะ เพิ่นก็เอาตัวอันเฮาเอามาให้เจ้ามื้อนั้นนั่นแหละให้
เอออันโตเขาอันอีตู่มาให้นั่นย่านตีนมันจังคม
มันบ่เมาบ่
มันบ่เมา
เออ
ทั้งบ่เมาก็เกี่ยวได้อยู่กับมันบ่คม
อืม
มันบ่คม
อืม
ปาก
อันนี้10,000อันนี้
เออซื้อน้ำเปิดพัน
เออเขาซื้อ10,000มาให้
โอ้
ซื้อ10,000พี่น้องเอ้ยยาเมาเต็มถุง มาผากเท้าแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่ต้าเห็นเพิ่นนั้นใส่ข้าวหมาก
เพิ่นได้ลายอลิสนาเนาะ
เพิ่นได้อันแก๊สขนมมันตัวใหญ่ให้ได้ปะ
โอ้
แก๊สขนมนั่นเทียนเขาเอามาจากอันกรุงเทพนะแก๊สตัวใหญ่นั่นแหละ
กระปิดนะ
นั่นแม่นกระปิดนะได้หลายเติบ เพิ่นแบ่งกับมันยายจื่นได้
ของแม่คุณน่ะ
อาจอย
สวัสดีพี่น้อง
มันนี่คืองามแท้
แต่พี่น้องทราบพี่น้อง
สิไปใส่
ฮากสิมาเตรียมงานสเฮ็ดเวียกสครับพี่น้อง
เออเพิ่นสิไปสอยเวียกพี่น้องเอ้ย สาวจอยมีงานอยู่ไสเฮ็ดหน้าสาวจอยไปสอยเวียก
ตามงานพี่น้อง
เพราะว่าอันนั้นเวียกเพิ่นคือหยังพี่น้องล้างถ้วย
เออเพื่อนอันน้องซิโน่น่ะบ่ได้ไป
มันไปเลย
เที่ยวสิป้ายมันมีหมูป้าย
แหน่ย่าสิบ่หายซะบ่ซั่น
เพื่อนแม่ย่าไป
ไปบอกคุณ
แล้วก็มา
เออ
มิ้นนั้นจะบ่ได้งาน
บ่หลายกลับไปละกันไปแล้วแล้วก็มานี้
กับเพ่นแล้วแล้วมึงก็มานี่
แม่นโอ้ยสาวจอยคนงาม
ไปอยู่เฮ้ยกูก็สิไป
ไป
เออไป
บ่มี
จบ
โอ้ยนางนะพี่
เอายังอยู่เฮ้ย
ก็ไปน้องซิโน่ก่อนไปน้องซิโน่แล้วก็จังมา
มายังไง
แป้งเอาแล้ว
ຕະຫຼາດນ້ອຍກຳລັງมาพี่น้อง
ไปไปเบิ่ง
ป้าต้า
ไปแตงให้เมียละแค่
ตลาดลูกชาย
แม่น
แต่
เอามาแตงมาว่ะ
แตงบ่มี
แค่นั้น บ้ามาแตงทงหนึ่ง
แตงลายนั่น
โอ้ยแตงลายแตงลาย มันนี่มันบ่เอาแตงลายน่ะมันอยากคมเขาว่ะ
แตงกวาบ่
แต่มักแตงกวา
มาแทน
เอาลูก
เอามาแทน
มื้อนี้บ่ได้ซอยลายแนวเฮ้ย
แทน
บ่อยู่
บ่มีผู้อยู่
มื้อนี้นะ
มาแทน
เขาสิแตกไปแล้วหวดเขียดขาดเลย
มันว่าซั่น
ได้แต่แม่เฒ่า
เขาแม่นเขา
เฮ็ดงานอยู่ล่ะ
เอากระปุ่นกระปานให้เขางัด
ไว้งัดเนาะป้า
มึงมาหาผัวนะสู
พอน้องมิ้นกำลังซื้อพี่น้อง ซื้อตลาดได้หมักแตง
เฮ้ยครับเลยมึง
เด้ไปกับสะจอยไปกับแม่อีมินนะเฮ้ย
มึงครับป้าดำกับพี่แล้วก่อน
มันสิไปอยู่บ่
โทรหน่อยเข้าไปบ่
จอยเข้าอยู่พี่
บ่ถ้าเดี๋ยวยังมีคน
แน่โอ้ยสะจ่อยไปกับเฮาก็ได้
พอประมาณช่วยมัน
ก็พอดีเพนแหละ
กายป้าดำขี่กับอันป้าต้อนก็ได้นี่นะโอ้ยบ่เป็นหยัง ไปเลยไปเลย
ไปไปจ้ะ
ไปซอยหญ้าซะก่อน ไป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  5,000เขาเจ้าเอาเบิ้ลน่ะ20,000กะ
โอ้ยสิซื้อซอยตื้มสิซื้อ ซื้อมา
พี่น้อง
โล
ถ้าบุ้มมันซื้อ
ในเมือง
แม่นเพิ่นสิซื้อซอยแม่ตาพี่น้อง
เอาเยอะเยอะหนึ่ง
ว่าเนี้ยซื้อมาแต่2 โลก็เลยเอาซอยตื้ม
อันนั้นโลหนึ่งได้สองถุง 10,000เออ พี่น้อง อัน แม่อาเตะซื้อหมักพริกซอยสองถุงพี่น้องเอ้ย มาหลอกขายหมักพริกเลยสิไปทางน้องซิโน่พี่น้อง เพิ่นสิจัดงานมื้ออื่นทางเฮือนเพิ่น เพิ่นสิเปิดห้านทางเฮือน แม่น้องเตะเพิ่นสิเปิดห้านใหม่มื้ออื่นพี่น้องเพิ่นกำลังกะเกียม ก็ซื้อหมักพริกไว้ใส่ยำเฮ็ดพี่น้อง เราขายหมักพริกไปเลยพี่น้องกับสาวจ่อยสิเลยแวะไปทางน้องซิโน สิไปโมอน สังฆทาน สูตรถอดอยู่เฮือนแม่น้องดำพี่น้อง
เพื่อน
แม่ตากะเราขายบักพริกไปพร้อมพี่น้องเลย สิเราไปทางน้องซิโน
มันวานเฮ้ย
โอ้โห ปลูกหมักพริกแดง
ขอบใจหลายๆเด้อเช้า
เขาตากแห้งคล้ายมาพริกอันนี้บ่
แม่น ไปพี่น้องไปนำกันยังเรือสามถุง ขายไปละสองพี่น้อง ไปกับสาวจ่อยพี่น้องเอ้ยสิไปทางน้องซิโนพี่น้องเอ้ย มีงาน
บ่ได้ไปเองไปหาคือเกียรติขึ้น
นั่นแหละพี่น้อง มาฮอดเฮือนแม่น้องดำเลย ขายหมากพริกกะบ่เบิดซ้ำพี่น้อง ยังสามถุง ถุงละ 5,000 กีบพี่น้อง อันแม่อาเต้ซื้อซอยแล้วสอง ยังสามพี่น้องเอ้ย พริกห้าถุง อันนี้กะแม่ต้ากะสิได้มาโมบุญสังฆทาน ทางสูตรถอดเฮือนแม่น้องดำเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ทางในเพิ่นเฮ็ดกินมีหยัง อ้าว เบิ่งแน่พี่น้อง ใหญ่ ทางแม่ใหญ่มาก เพิ่นก็มาแต่เช้าๆ เดิกๆ บ่จักนี่
หากะมา
บ่ หากะมา
เฮ็ดหมากแล้ว
เพิ่นมาซอยเวียกพี่น้อง พวกแน่ ผักไก่อยู่ตอนนี้ สิลาบบ่แม่
ลาบเอา
เออ เพิ่นสิลาบไก่พี่น้อง ซอยๆ กันว่าซั่น ทางนั้นนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าว นึ่งผัก
ยอดเอ้ย ต้นเหตุนะมึงเป็นคนได้จับไป
อันนี้ก็นึ่งผักกะหล่ำ
ถุงยางนี่นะ
อันนี้ปลา ซอยปลา อันนี้ซอยซี้นไก่พี่น้อง ทางในเพิ่นสิอัน สาวจ่อยเขามาฮอดก่อนบ่ได้นี่นะ โอ้ย สวัสดีอีกรอบ เบิ่งแน่พี่น้อง ลุงเพิ่นสิสูตรถอด เออ เอาแบบนี้เนาะ เบิ่งแน่พี่น้อง พิธีสูตรถอดเฮือนแม่น้องดำพี่น้องเอ้ย กำลังจัดอยู่ตอนนี้ สูตรถอดเฮือนแม่น้องดำ เฮือนแม่บ่าวขอด บ่าวขอดบ่าวยอดพี่น้อง เออ เบิ่งแน่นะพี่น้อง กำลังจัดแจงพี่น้อง มีอันต้นกล้วยต้นอ้อยพี่น้อง ต้นคูนต้นยอ สูตรถอดเฮือน เพราะว่าเฮือนมันดังเนาะพี่น้อง ทางอันหมอท้วง หมอเพิ่นท้วงให้สูตรถอดพี่น้อง เพื่อให้อยู่ดีมีแฮงหั้นนะพี่น้อง แม่น้องดำเพิ่นกำลังจัดกะเกียมอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย สูตรถอดเฮือน ปานแม่น้องมิ้นคือเอือบเกลือหลายแท้นะ คือเอือบเกลือหลายแท้นะ เออ แม่น้องมิ้นเพิ่นสิเผา
นี่ซอยให้ซื่อๆ เด้อ บ่เป็นคนปรุงกัน
เอือบเกลือ
ต้มมาใหม่บ่นะ บ่เดียว
บ่แม่นเอือบพี่น้อง โอบเกลือนี่นะ
มันมีไข่เกลือได้ใหม่
โอ้ เพิ่นย่านมันไหม้ เพิ่นโอบพวกแน่เขาเกลือโอบ ป๊าด มันสิบ่เค็มบ่นี่เอ้ย บ่ เออ บ่เค็มเพิ่นว่า
แต่ว่าทรงเกลือบ่
แม่น บ่เค็มเพิ่นว่าพี่น้อง พี่น้องมาแล้วก็สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ แม่ต้าขอฝากกดติดตามช่องแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง แม่ต้าขอลาในคลิปนี้ สบายดี